พอดีเห็นไปบ้านฝั่งตรงข้ามพอดีมีต้นกล้วย
ต้นกล้วย
ก็เลยเอ้ยใบตองนี่มันห่อข้าวได้นี่หว่าแล้วเลยน่าจะเอาใบตองมาลองห่อข้าวดู สวัสดีค่ะ ชื่อตงตงนะคะ รศรินทร์ ประสิทธิเวชชากูรค่ะ เป็นเจ้าของร้านข้าวห่อใบตองค่ะ ตอนแรกก็ว่าจะขายข้าวเฉยๆ แต่ทีนี้ในออนไลน์ร้านข้าวตามสั่งมันเยอะมาก แล้วก็เลยจะทำยังไงให้คนอื่นเขารู้จักร้านเราใช่ไหมคะ พอดีเห็นไปบ้านฝั่งตรงข้ามพอดีมีต้นกล้วย <laughs> ก็เลยเอ้ยใบตองนี่มันห่อข้าวได้นี่หว่า แล้วเลยน่าจะเอาใบตองมาลองห่อข้าวดู ห่อไม่เป็นเลยค่ะ ก็หยิบใบตองมาก่อน เรียกแม่ก่อนเลย <laughs> ดู YouTube แล้วก็ทำไม่เป็นก็เรียกแม่ให้แม่มาช่วยห่อให้ลองทำให้ดูก่อน แล้วก็ลักจำเขาเอาแล้วก็มาทำเองได้ ห่อแรกใบตองกรอบไม่ได้เอามาตากแดดก่อน ก็แตกเละเทะไปหมดเลยค่ะ ตอนแรกก็ยังไม่ได้เอาเชือกกล้วยมาทำนะคะ ก็ไปซื้อไอ้เชือกฟางมาผูกแทน แต่ทีนี้มันเป็นขุยมันเป็นขน แบบกลัวมันจะลงอาหารก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเชือกกล้วยดีกว่า ตอนนี้ที่ร้านจะมีเป็นพวกกะเพรานะคะข้าวผัดกะเพราแล้วก็กระเทียมพริกไทย แล้วก็เป็นพวกข้าวผัดโบราณข้าวผัดรถไฟที่ใส่ซอสชมพูอะค่ะ แล้วก็ข้าวผัดโบราณใส่ซีอิ๊วดำแล้วก็จะเป็นข้าวแมวข้าวแมวก็คือข้าวคลุกปลาทูอะค่ะ แล้วเราก็ใส่ซอสไป แล้วก็เสิร์ฟกับหอมแดงแล้วก็พริกซอยค่ะ แล้วก็น้ำปลาปรุงรสอีกทีหนึ่ง แล้วเมนูอีกเมนูหนึ่งก็คือข้าวเหนียวคลุกกะเพราเกิดจากการที่วันนั้นข้าวไม่พอผัด <laughs> เราก็เลยเอ้ยมันมีข้าวเหนียวแช่อยู่ในตู้นี่นาเราก็เลยเอาลองมาประยุกต์ผัดดู วัตถุดิบไปตลาดทุกเช้าค่ะ โชคดีด้วยที่บ้านใกล้ตลาดก็เดินไปได้อะค่ะ เดินไปได้แล้วก็ไปเลือกร้านประจำที่แม่เคยซื้ออะไรแบบนี้ค่ะ ที่เราเคยทำทานอยู่แล้ว แล้วก็ไปซื้อร้านประจำนั้นมาให้ลูกค้าทาน ของสดใหม่ทุกวัน ข้าวที่อร่อยในความรู้สึกเราเป็นรสมือแม่อยู่แล้วค่ะ ความรู้สึกคนจะต่างกันอยู่แล้ว แต่ละคนจะบอกไม่ได้บอกอันนี้หวานไปเค็มไปอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบสำหรับเราแม่เราทำไงก็อร่อย เราทำทานเองเราก็อร่อยใส่ใจลงไปเหมือนที่เราทำทานเองเลยค่ะ รู้สึกดีนะคะ แล้วก็สนุกด้วย อีกอย่างนึงมาว่าให้แม่มาช่วยด้วยก็แบบว่าเหมือนมาว่าความสัมพันธ์มันมากขึ้นอะไรเงี้ย แต่ก็เถียงกันทุกวันอะไรเงี้ย วันไหนแม่ไม่อยู่ก็วิ่งไปเรียกป้ามาแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนธุรกิจในครอบครัว เรามี status ค่ะ มีแคปชั่นต่างๆนะคะ ตอนแรกหนูก็เขียนแค่แบบ Have a nice day อะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบพื้นๆสักพักแล้วก็แบบเราชอบเวลาเราลงรูป เราชอบตั้งแคปชั่นแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วลองเขียนให้ลูกค้าดูดีกว่า พอลูกค้าได้ไปเขาก็อยากถ่ายรูปลงทุกคนเลย อย่างล่าสุดเมื่อ 2 วันก่อนมีลูกค้าโทรมาสั่ง 15 ห่อบอกให้คิดให้หน่อยนะ เอาแบบไม่ซ้ำกันเลยสักห่ออะไรเงี้ย ก็คิดหนักอยู่ <laughs> feedback ก็โอเคนะคะ คนก็สั่งซ้ำอยู่ ใช่ แต่เราก็ยังไม่ได้เจอคอมเมนต์อะไรโดยตรง สูงสุดต่อวันถ้ามากสุดก็ได้ 3,000 นะคะ แค่กลางวันนะ เช้าถึงบ่ายอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าน้อยสุดก็มีนะ บางวันก็ออเดอร์ไม่เข้าเลยอะไรเงี้ยแบบ 500 อะไรเงี้ย ก็ต้องหยวนหยวนกันไป ตอนนี้มีแต่ใน LINE MAN ค่ะ ถ้าในอยุธยานะคะ สั่งใน LINE MAN ได้ แล้วก็มีในทำเพจไว้อยู่ แต่ก็ยังแบบไม่ได้มียอดไลค์ชื่อข้าวห่อใบตองตามสั่งค่ะ แล้วก็ใน Facebook ตรงก็รศรินทร์ ประสิทธิเวชชากูรชื่อเต็มเลย